เห็นล่าสุดที่ก้องไลฟ์ ไม่เชื่อเหรอคะว่าพี่โทเจอพี่โทตัวปลอมเหรอ
ใช่ตอนแรกคิดว่าพี่โทตัวปลอมเพราะว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
เออ
ว่าเราแบบปกติเราก็แบบมีไลฟ์ในแอปอื่นบ้างแบบ
เออเออ
เออ
TikTok อะไรบ้าง
อืม
แล้วคือแบบใน TikTok อ่ะมันจะมีแอคโทมัส
เออ
แต่ว่าไม่ใช่โทมัสตัวจริง
เออเอา
คือเป็นแบบโปรไฟล์กับชื่อเหมือนกันแบบเยอะมากก็เลยแบบสงสัยว่า
อ่า
ใช่โทมัสตัวจริงหรือเปล่าเพราะเวลานั้นมันใกล้เวลาที่เราต้องลงงานไงวันนั้นอะ
อ่า
เออ
แล้วเราปักเลลินเป็นอะไรอ่ะ
แล้วคุณเข้าไป
แล้วคือยังไงอ่ะ
ทำไม
แล้วคุณเข้าไปทำไมอ่ะ
ก็อยากเข้าไปดู support น้องชายไม่ได้หรอ
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
ไปตรวจอะไรหรือเปล่าแบบคือตำรวจลงอย่างนี้
ก็ไม่ได้ตรวจนะครับก็ดูเฉยๆก็แบบอยาก support น้อง
เออ
เห็นแบบช่วงนี้น้องไลฟ์บ่อยก็เลยแบบอยากมา
อ๋อ อ่า
เข้ามาเป็นกำลังใจให้
น้องไลฟ์บอย
น้องไลฟ์บ่อยเหรอ
ใช่น้องไลฟ์บ่อยครับแต่รู้สึกว่าน้องนี่จำ user พี่หรือจำพี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
คือโดนหลอกบ่อยเหรอก้อง
ก็คือไม่ค่อยแน่ใจครับก็เลยถามว่าตัวจริงหรือเปล่า
เออ
แล้วคือแบบตอบกวนโอยมากก็เลยแบบว่า
เออเขาตอบมาว่าอะไรนะ
ไม่รู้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 อะไรสักอย่างเยอะเยอะเยอะๆอะ
เอาก็น้องจำ user พี่ไม่ได้อะ
เออ
สรุปจำได้ยัง
จำได้แล้ว
ชื่อ
นั่นแหละ
เอ้า
insert เนี่ย
ไอ้ เออ
โทมัส จึงมณีรัตน์ไง
สะกด
ทีเอส
<sighs> THOMAS CHUNG
เออ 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 เออ
MANERAT
เออถูกไหมน่ะ
ถูกเกือบหมดครับมีผิด
อ๋
เอาถูกกันหมด
แค่ตัวเดียว
อ
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ เออ
NI
จริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วแต่แค่ถ้าสะกดถูกหมดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรพูดต่อไง
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนที่น้องถามว่าตัวจริงไหมทำไมถึงต้องไปแกล้งน้องวะ
ใช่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 แก้ล้ง
ไม่ได้แกล งไม่ได้แกล้ง
แกล้ง
ตอนนั้นคือ
โรงงานไม่ได้
งงงไม่ใช่ ยังไม่ลงงานยังไม่ได้ลงงาน
ใช่ไหมอ๋อ
ตอนนั้นคือแบบเอ้ยทำไมน้องก้องจำพี่ไม่ได้อย่างงี้พี่ก็เลยแบบ นี่ใส่ไปเลย
แล้วพี่โทรรู้ไหมว่ามีคนใช้ชื่อเราแบบเยอะ
อืม
เยอะมาก
มากอะไร
อ๋อรู้ครับมีครับมี
อ้าวเห็นไหมล่ะ
ไม่ก็นี่ตัวพี่เองไงทำไมน้องจำพี่ไม่ได้
<laughs> แล้วคอยซีรู้ยังไงวันนี้
เอาก็ดูชื่อ
ไม่ถ้าเป็นใน TikTok อ่ะมันสามารถชื่อเดียวกันได้เลยโปรไฟล์เดียวกันได้ไงแบบสับสนไงลืมไปว่ามันอยู่ใน
อ่า
IG
ตอนนี้ก็จำได้แล้วเนาะ
ใช
อ่าจำได้ใช่ไหม
่ จำได้
user profile สีอะไร
ใส่ชุดสีน้ำเงินแล้วก็ชอบถ่ายมืดๆอ่ะ
ไม่ใช่
แปลมาจากไหน
อันนั้นอ่ะไม่ใช่บอกว่าอันนั้นอ่ะไม่ใช่
แปลมาจากไหน อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อนึกออกแล้ว
เออ
ถ่ายตอนถ่ายโปรไฟล์ก่อนที่จะไปปารีส อยู่อย่างงี้
เออ
เสื้อสีอะไร
เสื้อสีดำ
background สี
background ขาว
ไม่ใช่
background ดำ
ไม่ใช่
background เหลืองอะ
ไม่ใช่
เขียว
ไม่ใช่
ชมพูเคเรสตา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่เลย
อ่ะแต่ว่าต้องหันหน้าขวาแน่นอนนี่
เออ
เออเพราะเขาหลอกข้างนู้นเหรอ
เพราะข้างเขาบอกข้างขวาหล่อ
อ๋อ
ข้างซ้ายน่ารัก
แล้วเราอ่ะเราคิดว่าข้างไหนหลอก
เอาไปเป็นความคิดพี่ตก
ก็ผมว่าก็ได้จริงๆก็แบบหล่อทุกข้างนะแต่แบบ คือพี่โทอะเขาชอบแบบไม่มั่นใจด้านซ้ายบอกว่าแบบชอบแบบว่าเนี่ยน้องก้องด้านซ้ายพี่จะแบบออกแนวแบบแอบติดน่ารักนิดนึง
<laughs>
คือผมก็แอบงงตอนที่พี่โทบอก
ทำไมเขาไม่อยากน่ารักเหรอ
อ่า
ก็อยากครับก็อยากก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยด้านซ้ายมาดูแบบน่ารักจังเลยแต่
อ๋อ เออ
แล้วตอ
ด้านขวามาดูหล่อ
นพี่โทพูดอ่ะคือพูดหน้าจริงจังมาก
เออ
แล้วแบบเรามีกล้อง <laughs> ดักกันอยู่ก็คือแบบขำว่าแบบว่าฮะ อะไรนะพี่โท
แต่ว่าน้องก้องน่ารักทุกด้านเลยนะ
เออ